19 พค 2567 สวัสดีครับ วันนี้จะทำการ commissioning steam turbine นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเดินสายคร่าวๆนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทดลองให้ดู ว่าสามารถที่จะ ปั่นไฟได้กี่โวลต์นะครับ สักครู่ครับ ก็ได้ ก็ได้ตามที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ประมาณ 12 ถึง 40 โวลต์ DC นะครับ แล้วแต่แรงดัน เดี๋ยวจะทดลองทำกับตัว Steam Engine นะครับ สักครู่ครับ ตัวนี้เป็น Steam Engine นะครับ หรือเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยครับ ก็ได้ประมาณ 15 โวลต์เนี่ยนะครับ โวลต์อิสระยังไม่มีโหลดนะครับ ตัวนี้ก็เดินด้วยอากาศอัด ซึ่งแรงดันประมาณ 2.5 บาร์ นะครับ คงจะมีแต่เพียงเท่านี้ เป็นการทดสอบเบื้องต้น โอเค เป็นการทดสอบเบื้องต้นหรือครั้งแรกนะ commissioning ของตัว Steam Engine ใช้ Compressed Air แทนไอน้ำ แล้วก็พวก Steam Turbine ก็ใช้ Compressed Air แทนไอน้ำนะครับ ก็ ปรับปรุงนิดหน่อย เพราะว่ามอเตอร์ยังมีขนาดใหญ่เกินไป โหลดมันเยอะ ต้องเปลี่ยนมอเตอร์นิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ของพวก Steam Turbine ให้เล็กลง รอบสูงขึ้นก็จะมีกำลังมากยิ่งขึ้น วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เหลือจะเก็บงานรายละเอียด ตัวนี้ก็เป็นตู้ควบคุมของมัน ยังไม่ได้ใส่โหลดนะครับ ถ้าใส่โหลดคือหลอดไฟส่องสว่างก็จะทำให้อ่านค่า กระแส ซึ่งใช้โดยโหลดได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ